พากันดูดีๆนะ พระเหล่าชีเรา ทั้งสามเณร พิจารณา ปฏิสังขายโย กะประมาณในการขบฉันของตัวเราทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรารู้กายของเราแล้วหรือยังเรารู้ใจของเราแล้วหรือยัง ความรู้ตัวของเราต่อเนื่องหรือไม่ ถ้าความรู้ตัวไม่มีเราก็ต้องสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจของเราไปหมั่นพร่ำสอนใจของเรา จนใจของเราคลายออกจากความคิดคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิแยกรูปแยกนาม ความรู้ตัวของเราก็ตามทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับ สำหรับบุคคลที่มีความเพียรที่ต่อเนื่อง ศรัทธามีกันเต็มเปรียบ สติปัญญามีกันเต็มเปรียบในทางโลก สติปัญญาในทางธรรมเราต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็เอาไปใช้ ถึงจะละกิเลสได้ถึงจะดับความเกิดหยุดความเกิดของใจของวิญญาณได้ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บได้ปั๊บ ต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปหาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผล เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมาแต่เหตุ การเกิดของจิตวิญญาณการเกิดของ สมมุติการเกิดของวิมุตติโลกธรรมทุกเรื่อง สนามรบอยู่ในกายของเราแล้ว แต่เราไม่ยอมเข้าสนามรบสักที มีตั้งแต่ไปรบตั้งแต่กับ คนอื่นไม่เคยรบเข้าสนามรบตัวข้างใน การเกิดของวิญญาณเป็นอย่างไรทำไมวิญญาณถึงเกิดกิเลสทำไมวิญญาณถึงได้มาสร้างขันธ์ห้ามาห่อหุ้มตัวเองเอาไว้ ทำอย่างไรเราถึงจะรู้ถึงจะเห็นต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้ปัญญาของพระพุทธองค์ การเจริญสติคำว่าปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ ตื่นขึ้นมากิเลสตัวไหนจะมาเล่นงานเรากิเลสเกิดจากใจของเราหรือว่าเหตุจากภายนอกมาทำให้เกิด เราต้องพยายามรู้ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บเราก็รู้กายรู้ใจของเราจะลุกจะก้าวจะเดิน กายทำหน้าที่อย่างนี้ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างนี้ภาษาธรรมภาษาโลก อยู่ในกายของเราหมดเลย เราต้องพยายามดูการทำบุญให้ทานทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ทำบุญให้ทานมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายศรัทธาตรงนี้มีอยู่ แต่เป็นศรัทธาที่อยู่ในกองบุญ ยังไม่ใช่ศรัทธาที่เต็มเปี่ยมด้วยปัญญาปัญญาเราต้องสร้างขึ้นมา ต้องสร้างขึ้นมาปัญญาเก่านั้นมีกันเต็มเปี่ยมการศึกษาการเราเรียนผ่านการผ่านเวลา ก็ถูกอยู่ในระดับหนึ่งพอฝักใฝ่ในบุญอยู่ แต่ ถ้าจะให้ถูกจริงๆต้องรู้จักลักษณะของการเจริญสติเราก็รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้จนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา จนไม่ได้สร้างจนเป็นเอง เราไปควบคุมใจของเรา ดูดีๆนะสามเณรถ้าอยากให้ผ่านเลยไปห้ามเอา มีกฎ ทางวัดมีกฎอยู่ ถ้าใครอยากเกิดความอยากไม่ให้เอา กายหิวหรือใจเกิดความอยาก เอาตัวอย่างท่านเจ้าสัวน้อยเห็นไหมขนมนมเนยผ่านหน้าไปเอาไม่ได้อดสร้างตบะ สร้างตบะ ไม่เอา ใกล้ๆจะถึงวันสึกน้ำหนักต้องเพิ่มอีก3 กิโล จึงจะได้สึก สร้างความเพียร แต่น้อยๆโตขึ้นไปก็ จะค่อยสร้างสะสมสติปัญญาไปเรื่อยๆความอดทนอดกลั้นเขาเรียกว่าตบะ ใจเกิดความอยากอยากขนมนมเนยอยากโน่นอยากนี่พยายามดับพยายามหยุด ช่วงใหม่ๆกายก็กำลังพัฒนาเจริญเติบโตเอาอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ความหิวก็เป็นทวีคูณความอยากก็เป็นทวีคูณ ช่วงฝึกหัดปฏิบัติใหม่ๆจะต่อสู้กับความอยากความหิวนี่มากมายทีเดียว เพราะว่ากายต้องการพัฒนาตัวเอง ต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ถ้าเรามารู้จักดับรู้จักหยุดรู้จักอดอดทนอดกั้นรู้จักวิเคราะห์รู้จักพิจารณา จะได้ตบะอย่างแรงกล้าเลยทีเดียว ดับความอยากที่เกิดจากตัวใจความอยากนั่นแหละทำให้ใจเกิดความทะเยอทะยานอยาก คนทั่วไปทั้งอยากด้วยหวังด้วย ทั้งหลงด้วยเพียงแค่ตัวใจความเกิดของใจแล้วเขาก็มาสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเองอีก มาสร้างร่างกายนี่แหละภพภูมิของมนุษย์นี่แหละมาปิดกั้นตัวใจเอาไว้ใจก็อาศัยอยู่ในกายนี่แหละ เขาก็มาหลงมายึด เป็นตัวตนของเรา แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ มีแต่ความว่างเปล่า แต่เราก็มองเห็นมีตัวมีตนตัวของเราตนของเราลูกของเราข้าวของของเรา แต่พระพุทธองค์บอกว่าไม่ใช่ไม่มี ท่านบอกให้ปฏิบัติตามเสียก่อนให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงรู้จักจำแนกแจกแจงว่าอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ ผลสุดท้ายก็วางหมดไม่ให้เอาอะไร กลับคืนสู่สภาพเดิมคือความไม่มี ในความไม่มีนั้นมีตัวใจตัววิญญาณอยู่ ตัววิญญาณไม่มีตัวไม่มีตนแต่ความรู้สึกรับรู้อยู่ เขาเกิดเขาหลงเขาเกิดถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด ท่านบอกว่ากายของเรามีห้ากองห้าขันธ์ ทำไมถึงเป็นกองเป็นขันธ์มีหนังมาห่อหุ้มทำอย่างไรเราถึงจะเห็นตรงนี้ เราก็ต้องมารู้จักการเจริญสติ ลักษณะของการสร้างความรู้ตัว ใหม่ๆรู้ไม่เท่าทันใจก็ให้รู้กายรู้การหายใจเข้าออกรู้การเคลื่อนไหว รู้ไม่ทันใจก็รู้จักหยุดรู้จักดับก็เรียกว่าใช้สมถะเข้าไปดับ ให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ทำความเข้าใจได้ด้วยท่านถึงบอกให้เชื่อ มีความเป็นกลางความว่างใจที่ว่างจากการเกิดใจที่ว่างจากกิเลส ท่านถึงบอกให้เชื่อ เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วใจมันก็ ยอมโปร่งยอมวาง ใจอยากจะโปร่งใจอยากจะวางก็วางไม่ได้เพราะมันแยกไม่ได้คลายไม่ได้ แต่อย่าไปทิ้งบุญทิ้งการสร้างคุณงามความดี สร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราความรับผิดชอบของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ความเสียสละของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่ การละความเห็นแก่ตัว ละความอยาก ดับความอยาก ทำในสิ่งตรงกันข้าม ใจของเราเกิดความอยากเกิดความโลภเราพยายามคลายพยายามให้พยายามเอาออก จนไม่เหลืออะไรจนดับความเกิดได้ จนเขามองเห็นความเป็นจริงได้ ก่อนที่ใจจะมองเห็นความเป็นจริงได้ใจต้องคลายออกจากความคิด ความคิดเก่านั้นมีอยู่ความคิดเก่าที่เกิดจากตัวใจก็มี เกิดจากอาการของใจก็มีซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าความคิดอยู่เฉยๆเขาก็เกิด เขาก่อตัวได้อย่างไรพยายามหัดสังเกตดู สังเกตไม่ทันก็เริ่มใหม่ส่วนมากมีแต่ส่งเสริม ใจก็คิดไปเลย ความคิดกับใจก็รวมกันไปเลย บางทีทั้ง ความคิดทั้งใจทั้งสติปัญญารวมกันไปหมด ขาดการแจ้งขาดการแยก ก็เลยไม่เข้าใจในชีวิตก็ไปวิ่งหาตั้งแต่ธรรมที่โน่นหาแต่ธรรมที่นี่ ไปเที่ยวให้คนโน่นเขาสอนคนนี้เขาสอน เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจสอนเรา ชี้เหตุชี้ผลรู้ไม่ทันก็รู้จักหยุดรู้จักดับ เชื่อมั่นในตัวเองแต่เป็นการเชื่อมั่นในทางที่ถูก ถ้ารู้ด้วยเห็นด้วย ยิ่งมีความเพียรเป็นเลิศความเพียรเป็นทวีคูณทุกลมหายใจเข้าออก ความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่แม้แต่นิดเดียวความอยากที่เกิดขึ้นจากใจเราก็พยายามละพยายามดับอย่าให้มันเกิด ถ้าให้เกิดมันก็เพิ่มอาหารให้กิเลสไม่ต้องไปเอาตัวใหญ่ๆหรอก แต่ไประวังตั้งแต่ตัวใหญ่ๆนานๆมันถึงจะเกิด ไอ้ความคิดมันเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลานะขาดการสังเกต ขาดการวิเคราะห์ พยายามศึกษาเอา วันนี้อากาศก็รู้สึกว่าจะครึ้มฝนฟ้าเมื่อคืนนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนอยู่ ฝนตกทีไรพายุเข้ามาทีไรงานเข้าฉี่ทุกที ช่วยกันเอาใบไม้ออกจากน้ำตกให้ด้วยนะทุกวันนั่นแหละคอยดู พากัน เอาต้นชบาไปปลูกที่ลานพระมหากษัตริย์ ยังเหลืออยู่ไม่เยอะก็ช่วยกันปลูกพอหรือเปล่าก็ไม่รู้พอไหมถ้าไม่พอหลวงพ่อจะไปเอามาไว้ให้อีก จะได้เป็นสวน ต้นชบาปลูกเลาะริมรั้ว ให้จัดให้เป็นกลุ่มสวยๆงามๆให้เทวดามารดน้ำให้อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยแล้วมันจะตายให้มันติดซะก่อน ตายเยอะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจวิธีการปลูกทั้งปลูกด้วยทั้งอัดปุ๋ยเข้าไปด้วยแล้วตายก่อนเลย ให้มันติดออกรากซะก่อนก็เอาปุ๋ยวัวขี้วัวไปโปรยข้างบน อีกปีหน้า 2-3 ปีก็สวยงาม ส่วนมาลีวันก็เริ่มสวย ใครยังไม่เห็นก็ไปดูนะ ดอกกันละประพฤกออกดอกกันเต็มสวนเดี๋ยวนี้ใกล้จะร่วงหมดแล้วมั้ง เดินไปตอนกลางคืนนี่หอมกลุ่มต่อไปในวันข้างหน้าจะให้ความร่มรื่นร่มเย็นอาศัยอานิสงส์ของทุกคนช่วยกันทำต่อไปก็ยิ่งจะสวยงามไปทั่ววัด มีโอกาสเราก็พยายามทำพยายามสร้างขึ้นมา ให้ทุกคนอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติหรือว่าสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายหลวงพ่อเพียงแค่ย้ำแค่เตือนแค่ชี้แนะวิธีอุบายเท่านั้นเอง ไม่ต้องพนมมือวางกายให้สบายฟังไปด้วย น้อมสำเนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกมีกันมาตั้งแต่เกิดแต่พวกเราขาดการสนใจ จะเอาตั้งแต่ความคิดเก่าปัญญาเก่าเพราะว่าความเคยชินเก่าๆของเรา อาจจะถูกอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องสร้างความรู้ตัว จนเป็นอัตโนมัติจนเอาไปใช้การใช้งานได้จนเอาไปละกิเลสได้จนเอาไปหมั่นพร่ำสอนใจของเราได้ ชี้เหตุชี้ผลให้ใจยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละ ถึงจะเป็นมหาสติมหาปัญญา เอาไปละกิเลสที่ใจของเราทำได้บ้างไม่ได้บ้างเขาพยายามทำตื่นขึ้นมาแล้วก็พยายามรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรู้กาย ลึกลงไปก็รู้ความปกติ ของใจ จะลุกจะก้าวจะเดินสติปัญญาของเราพากายไปให้ใจรับรู้จะคิดจะทำสติปัญญาคิดทำให้ใจรับรู้ ใจถึงจะมีความสงบปกติความปกติก็คือศีลความปกติคือสมาธิ ใจที่ไม่มีกิเลสใจที่ไม่เกิดเขาก็สงบจะค่อยไล่เรียงลงไปเรื่อยๆอย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง พยายามทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมด พยายามอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา มันสังเกตมันวิเคราะห์มันพิจารณาได้บ้างไม่ได้บ้างพลั้งเผลอเริ่มใหม่พลั้งเผลอเริ่มใหม่ สักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ก็ต้องพยายามกันเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาต่อนะ ญาติโยมเรามาเอาหนังสือดีไปไว้อ่านนึกจะได้ประโยชน์มากมาย หนังสือมาแจกก็ไปแจกกัน ไว้อ่าน ไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันมีท่านผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่เอาไปอ่านไปศึกษา แล้วก็ไปวิเคราะห์ใจของตัวเรา เอาไปอ่านกันแจกกันไปอ่าน